สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ แม่ Nong Wray นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะมาผัดหมี่นะคะ ก็ซึ่งผัดจากเส้นเล็กนะคะ ก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคนนี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรามีนะคะนี่นะคะ แบบที่เรามีเลยนะคะ แม่ Nong Wray ก็เลยจะนำมาผัดหมี่ค่ะทุกคนนี่นะคะ กระเทียมแม่ Nong Wray ก็ใช้วิธีการทุบเอานะคะ แล้วก็กุยช่ายนะคะ ก็มาจากสวนเราเองค่ะนี่ค่ะถั่วงอกนะคะ ก็จากที่แม่ Nong Wray ได้ทำก๋วยเตี๋ยวครั้งก่อนนะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาผัดหมี่กันนะคะ กับเส้นเล็กของเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปลงมือผัดกันเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้พี่ชายอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็ได้ยินเสียงแม่ Nong Wray พูดคุยนะคะ ก็ถามว่าทำอะไรนะคะ บอกว่าผัดหมี่นะคะ พี่ชายบอกว่าผัดเยอะๆเด้อว่างั้นนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้กระทะแห้งสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เดี๋ยวแม่ Nong Wray ใส่อีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าแม่ Nong Wray ก็จะผัดเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่กระเทียมนะคะ ที่เราทุบไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เมื่อกี้พี่ชายถามนะคะ ว่าเมื่อกลางวันไปไหนนะคะ เรียกทานส้มตำนะคะ ไม่ได้ยินเสียงขานรับว่างั้นนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ในบ้านเนาะ แต่ว่าอยู่กับในไลฟ์สดของพี่ๆนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงค่ะ นี่นะคะ พอน้ำมันเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนะคะ กระเทียมเรานะคะ แบบนี้เราแม่ Nong Wray จะเริ่มปรุงเลยนะคะ ทุกคนคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไป มากน้อยก็กะปริมาณตามที่เราจะผัดนะคะ ทุกคนคะ จากนั้นก็ซีอิ๊วดำค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือก็ใช้วิธีการกะเอาเช่นกันค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราอยากใส่อะไรนะคะ เป็นเครื่องปรุงนะคะ เราก็สามารถใส่ไปตอนนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ Nong Wray จะใส่เป็นซอสปรุงรสลงไปด้วยนะคะ ซอสฝาเขียวนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปด้วยเนาะ ซีอิ๊วดำนะคะ ก็ตามที่เรามีนะคะ อาจจะเป็นซีอิ๊วดำหวานหรือว่าซีอิ๊วดำที่ไม่หวานก็ได้นะคะเนาะมีสองแบบนะคะแม่ Nong Wray ไม่แน่ใจว่าอีกแบบหนึ่งจะเรียกว่าซีอิ๊วดำแบบไหนเนาะแต่เคยได้ยินอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ ทุกคนคะ เนี่ยนะคะ ก็ปล่อยทิ้งไว้มาสักพักนะคะ เริ่มเดือดแล้วเนาะ แม่ Nong Wray ก็จะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเหมือนเส้นจะน้อยไปนะคะ ขอเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ เผื่อจะไม่พอทานนะคะทุกคน ก็เลยเพิ่มอีกนิดนึง นี่นะคะ ในช่วงเวลาที่เราผัดแบบนี้นะคะ เส้นถ้าเราใส่เยอะนะคะ ถ้าเขาไม่นิ่มสุกมากพอนะคะ เราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าเส้นเขายังแข็งอยู่นะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะกะปริมาณไม่ได้เนาะนี่นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่ใบกุยช่ายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปเช่นเดียวกันค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะทุกคนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ผักของเราอยู่ด้านล่างเนาะ เพราะว่าแม่ Nong Wray อยากให้เขาสุกกว่านี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เขาสุกมากนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะผัดหมี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่เส้นเล็กนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะนำมาผัดใส่กับใบกุยช่ายนะคะ พร้อมกับถั่วงอกค่ะทุกคนคะก็ ก็เป็นเมนูนะคะ ทานเล่นนะคะ หรือว่าจะทานกับส้มตำนะคะ ก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะ ก็มาทานด้วยกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแม่ Nong Wray ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ